คือท่านใช้คำว่าโดนทุกคน นะโดนทุกคน ไม่ต้องห่วงนะไม่ได้มีแค่อนุชิตเดี๋ยวเดี๋ยวอนุชิตเดี๋ยวเล่าให้ฟังท่านบอกว่าโดนทุกคนตอนนี้สั่งให้ทีมงานเนี่ยนะครับโหท่านเป็นระดับ มือมือปราบสืบสวนสอบสวนอยู่แล้วนะครับลูกน้องตำรวจก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดตอนนี้กำลังไล่เช็คหมดเลย ไล่เช็คหมดทั้งที่มีคนแจ้งมาว่ามีผู้หญิงด้วยใช่ไหมตอนนี้สั่งเช็คแล้ว ท่านบอกว่าจะอยู่ในหรือต่างประเทศเนี่ยนะครับเช็คได้หมด นะดำเนินคดีได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอดใจรอจัดให้ได้ทุกคนท่านพูดชัดนะ ว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะต้องไปแจ้งความอะไรแบบนี้แต่ทุกวันนี้ท่านบอกว่าท่านเกษียณมาแล้วท่านก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่ง แล้วมาถูกกล่าวหามาถูกใส่ร้ายป้ายสีดูหมิ่นเกลียดชังต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็ต้องปกป้อง ปกป้องศักดิ์ศรีของท่านเองนะ
ที่จะดำเนินคดีต่อไปอีกเนี่ยผม กำลังรอคลิปที่ ชัดเจนนะครับผมดูคลิปแต่ ที่มีคนแชร์กันในโลกออนไลน์นะฮะ ผมพิจารณาแล้วว่า หมิ่นประมาทชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ผมต้องรอต้นคลิปก่อนนะครับแล้วก็คนที่มาแชร์คลิปเนี่ยเพื่อจะต้องไปอ้างในศาลเพื่อมาเป็นพยานให้ผมด้วยว่าท่านได้คลิปมาจากไหนอะไรอย่างไรนะฮะ ส่วนผู้หญิงอีกคนเนี่ยผมก็ จ้องดำเนินคดีอยู่นะครับก็ มีพรรคพวกบอกว่ากำลังหาชื่อจริงนามสกุลจริง ให้นะครับซึ่งถ้าได้แล้วเนี่ยผมก็จะดำเนินคดีแน่นอนทุกคนครับที่หมิ่นประมาทเมื่อก่อนชีวิตก็ไม่เคยคิดจะดำเนินคดีใครเลยแต่ว่าตอนนี้ผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเป็นข้าราชการตำรวจที่เกษียณมาแล้วผมก็ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ท่านก้าวล่วงผมหมิ่นประมาทผมผมก็ ทำตามกรอบของกฎหมายแจ้งความดำเนินคดีทุกคนครับทุกคนนะฮะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันแก้ไขลำบากคนที่เข้าไปฟังและไม่รู้เขาก็จะเข้าใจว่าผมเป็นคนเลวคนชั่วนะฮะ
เอาว่าง่ายๆเอาว่าง่ายๆนะได้รับกันทุกคนนะครับหมายเนี่ย นะคือตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยพอมันมีเคสอนุชิตอนุชิตก็ไปบวชละเป็นพระละก็เหมือนกับท่านแบบว่าท่านจะไปแถลงที่ศาลให้นะท่านใช้คำนี้ก็นึกว่าเออมันคงจบแล้วล่ะนะมันคงจบแล้วล่ะเอาไปเอามาไม่จบนะครับไม่จบ ท่านใช้คำว่าโดนทุกคนนะโดนทุกคนมีผู้หญิงด้วย กำลังเช็คชื่ออยู่ส่วนคลิปเป็นอย่างนี้ด้วยนะ อันนี้ฝากบอกนะครับ ท่านพูดเองนะบอกว่า กรณีที่มันมีคลิปออกมาหมายถึงว่า ไม่รู้ว่าต้นทางมันมาจากไหน แล้วมันมีคนเนี่ยเอาไปแชร์ต่ออันนี้คุณผู้ชมต้องระวังนะฮะแล้วมีคนเอาไปแชร์ต่อเนี่ยพอมันเป็นคดีออกมาเนี่ยนะครับคนไปแชร์เนี่ยท่านไม่ได้พูดนะว่าท่านจะดำเนินคดีคนแชร์ แต่อาจจะต้องเรียกท่านเนี่ยไปเป็นพยานนะครับ เพื่อไปสอบถามว่าคุณไปเอาคลิปนี้มาจากไหน เห็นไหมมันจะเดือดร้อนสั่นสะเทือนอันนี้ผมเอามาเตือนนะครับเอามาเตือนมันเป็นมันเป็นกระบวนการสืบสวนสอบสวนน่ะ คือถ้าไปเจอถ้าไปเจอเอ่อถ้าไปเจอ คลิปแต่ไม่รู้ที่มาแต่คนนี้ไปเอามาจากไหนไม่รู้เอามาแชร์เอามาโพสต์ต่อเนี่ยนะครับ ก็ต้องถูกเรียกไปเป็นพยานนะครับมันจะเสียเวลาเวลาการใช้ชีวิตนะครับการเรียกไปเป็นพยานท่านก็ต้องเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนนึกออกไหมครับ แล้วคดีของท่านเรวัชเนี่ยนะดูทรงแล้วท่านน่าจะแจ้งที่ท่านสะดวกอ่ะก็คือที่กาญจนบุรี เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวกาญจนบุรีกันนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวทั้งในฐานะผู้ต้องหา <laughs> หรือจะไปเที่ยวในฐานะ พยาน ผู้ต้องหาหรือพยานมันก็เดือดร้อนหมดเพราะนั้นเนี่ยเอามาแจ้งให้ได้รับทราบท่านเรวัชไม่หยุดเท่านี้นะครับ คุณผู้ชมจะได้รับทราบนะอันนี้โอเคไหมฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดส่วนคนที่ท้าทายนะครับบอกว่าจะจับได้เลยจะรู้หรือว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวก็มารอติดตามกันว่าว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วว่าจะทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับคือ คือเอ่อ แน่ใจเหรอครับคือผมถามกลุ่มยูทูบเบอร์สายลุงพลน่ะท่านอาจจะมีความมั่นอกมั่นใจอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ ท่านท่านจะไปมีปัญหากับคนระดับท่านเรวัชทำไม นะครับ ดูคุณอนุชิตนะนะโอ้โหเขา คือถึงขนาดไปบวชเลยอ่ะอ่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของเอ่อหลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่เอ้ยกินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีมีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมให้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่เขา เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียงสามร้อยอะไรสามร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้สี่สิบปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้น ถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน เอ บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน บี ห้า นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน บี สิบสอง นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไปรับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วยผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเองแล้วก็กินเองด้วยนะครับของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เอ่อเลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นขอบพระคุณที่เอ็นดูและก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ